สวัสดีครับ พบกับ GstarCAD Tip Trick ในสัปดาห์นี้นะครับจะมาแนะนำขั้นตอนการให้ Dimension ของวัตถุที่อยู่ในมุมมอง isometric มุมมอง isometric นะครับท่านไหนที่ยังไม่คุ้นเคย ก็คือเป็นมุมมองที่อาจจะคล้ายกับ สาม มิตินะครับ แต่ว่าอยู่ในโหมดของระนาบ Top View นะครับ หรือว่าเป็นระนาบ ทู ดี ปกตินี่แหละนะครับ ส่วนมากเราจะใช้กันกับแบบแปลนอัคคีภัยนะครับ แบบ installation ของงาน piping ต่างๆครับ การเขียนนะครับตรงวิดีโอชิ้นนี้นะครับผมคงไม่พูดถึงการขึ้นงานของ isometric นะครับ แต่จะพูดถึงการให้ dimension นะครับ เพราะว่าการให้ dimension ของมุมมอง isometric เนี่ยมีรูปแบบที่เฉพาะทางนิดหนึ่งอ่ะเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นกันด้วยผมทำเป็นเรียกว่าเป็นวัตถุนะครับ แล้วก็มีการให้ dimension ครับ dimension ตรงนี้นะครับ ผมใช้คำสั่ง align ก่อนนะครับ ผมลองขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ dimension นะครับ จากนั้นเลือกที่ align แล้วก็คลิกนะครับ แล้วก็ลากนะครับ สังเกตว่ามันจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ อาจจะดูมุมมองหรือองศาเนี่ย มันไม่ค่อยสัมพันธ์กับตัวแบบนะครับ วิดีโอชิ้นนี้แหละครับ ก็จะมาแนะนำว่า เอ๊ะ ปรับยังไงให้มันสัมพันธ์กันให้มันดูแล้วเป็นอยู่ในระนาบของ isometric ด้วยกันครับโอเค หลังจากที่ผมใส่คำสั่ง dimension นะครับ align เมื่อสักครู่นะครับ พอให้ไปก่อนนะครับ ให้คำสั่งไปหมดทุกมุมมองแล้วนะครับ จากนั้นจะมีอีกหนึ่งคำสั่งย่อยที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะอยู่ในโหมดของ dimension นี่แหละครับ จะชื่อว่า oblique นะครับ oblique นะครับจะเป็นการปรับ dimension ให้เป็นระนาบองศาต่างๆ ตามที่ต้องการนะครับ ผมก็เลือกที่ oblique นะครับ จากนั้นนะครับ โปรแกรมให้เราไปเลือก dimension นะครับ ผมก็เลือกที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ คลิกแล้วก็ enter ที่ command line ด้านล่างนะครับ enter oblique angle นะครับ ตรงนี้ให้เราใส่องศา องศาตรงนี้แหละครับที่จะสำคัญกับการให้งาน isometric นะครับ องศาเพราะว่าองศาเราไม่ใช่ศูนย์นะครับ หรือว่าถึง สามร้อยหกสิบ ธรรมดาใช่ไหมครับ เรามี isometric ที่วิ่งไปที่ สามสิบ องศาไปที่ หกสิบ องศาต่างๆ ถ้า isometric งานที่เราทำนะครับใช้เป็น สามสิบ องศา ก็สามารถทำตามวิดีโอผมได้เลยนะครับ โอเค ใส่องศาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ สังเกตงานนะครับ ก็จะวิ่งไปในทิศทางที่ สามสิบ องศาปกติใช่ไหมครับ Dimension ตรงนี้ให้กดนะครับ หรือว่าให้พิมพ์ค่าเข้าไปคือลบสามสิบนั่นเอง แล้วก็เคาะ Enter ครับผม สังเกต Dimension ก็จะปรับระนาบให้เยื้องไปทาง ทิศตรงกันข้ามกัน ดูด้านล่างบ้างนะครับ ผมก็เลือกที่ Dimension นะครับ จากนั้นเลือกที่ Oblique คลิกที่ Dimension นะครับ Enter นะครับ จากนั้นพิมพ์องศาที่ต้องการนะครับ เมื่อสักครู่ผมพิมพ์เป็นลบสามสิบใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ลบสามสิบเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เคาะ Enter สังเกตไหมครับ Dimension ก็จะไปในทิศทางที่ขนานกันกับวัตถุนั่นเอง ทีนี้มาดูรูปทางฝั่งซ้ายบ้าง ซึ่งนะครับวัตถุจะวิ่งไปในทางทิศทางอ่าตัวกับทิศทางตรงกันข้ามกับรูปแรกนะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ เลือกที่ Oblique จากนั้นคลิกที่ Dimension นะครับ เคาะ Enter นะครับ คราวนี้เหมือนกันครับ เขาให้ใส่องศา ตรงนี้นะครับมีความแตกต่างอยู่ที่ว่าทิศทางเราไม่ได้เหมือนกับรูปทางขวานะครับ เราไปที่ตรงกันข้ามนะครับ ก็ให้เราใส่ สามสิบ Enter นะครับ ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เลือกที่ Dimension นะครับ จากนั้นเลือกที่ Oblique คลิกที่ Dimension ดังกล่าว Enter นะครับ ก็พิมพ์ สามสิบ เข้าไป ก็จะดูสัมพันธ์กันมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้อาจจะสรุปได้สั้นๆก็คือว่าเราเขียน isometric ในระนาบองศาเท่าไหร่นะครับ เวลาเราให้ dimension แล้วก็ใช้คำสั่ง oblique เนี่ยให้ใส่ค่านะครับที่เป็นลบ อย่างเช่นผมเขียน สามสิบ องศาใช่ไหมครับ dimension ก็ใส่ลบสามสิบ แล้วก็ enter เท่านั้นเอง นี่นะครับ อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ การให้ dimension ของมุมมอง isometric ในครั้งถัดไปนะครับจะมาแนะนำการปรับตัว text นะครับ หรือว่าตัวอักษรเนี่ยให้มันสัมพันธ์กัน นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ GstarCAD Tip Trick สวัสดีครับ